สวัสดีค่ะพ่อจ่อยค่
อ่า
สวัสดี
ะ
สวัสดีคร
ครับพ่อจ่อยครับสวัสัดีครับ
บเออสวัสดีครับสวัสดีเออ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อจ่อยค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เออ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้ครับ
ครับ
ค่ะคุณพ่อฝันจังใดฝันมือใดคะคุณพ่อ
มาเรื่องว่าอยู่โรงเรียนสี่มือเด้มือเขาอยู่มือแรก
สี่มือที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ที่ม่านมาเด้เออ
ค่ะ
เจ้าจะเป็นมือวันหยังวันอังคารติวัน
อืมบ่เป็นหยังครับผมจำบ่ได้เนาะครับเนาะคุณพ่อผมจำบ่ได้ครับ
เออ จำบ่ได้ความ
ค่ะแต่ว่าสี่มือที่ผ่านมาเนาะค่ะ
สามสี่มื้อก่อน ครับ
แมนแมนแมน
คุณพ่อ ค่ะเว้าสู่ฟังเลยค่ะคุณพ่อเป็นจังใดหนอความฝัน
อันนี้ความฝันนี่ฝันว่าไปนอนอยู่เฮียนหลานสาว
ครับ
ค่ะอยู่อยู่ไสหนอ
อยู่อยู่อำเภอบรบือ
บลบือ
อำเภอบรบือ
แม่น
คุณพ่อกำลังกลับมาแม่นบ่นี่
ก็มาเนี่ยมือนี้เด้มือวานนี่ก็มามือวานนี่เด้
มาเมื่อวานเนาะค่ะคุณพ่อเดินทางไปบรบือเนาะค่ะ
แม่น อ่าแม่น
ค่ะ
ไปแต่วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับ
วันที่ยี่สิบสามกลับมา
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะไปนอนอยู่เฮียนลูกหลานสาว
ไปนอนอยู่พุ่นละฝันบ่คะ
ครับ
ฝันฝันว่าได้ไปตลาด
อันนั้นไปตลาด
ค่ะ
แม่นฝันว่าได้ไปตลาดแล้วย่างไปในความฝันนี่นี่
ครับ
ค่ะ
ย่างไปไปพอเฮียนหลังหนึ่งอยู่กลางอยู่หนทางอยู่หนทางบัดนี้เด็กน้อยสองคนแม่ยิงอ่ะซ้ำๆกันน่ะเด็กน้อยๆอยู่โรงเรียนอะไรอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เขาไปเล่นเขาแต่งตัวสู่นักเรียนแล้วเขาก็เต้นตามภาษาเขาถาพ่อเขา
ครับ
ค่ะ
เอออันอันรถที่พอทุกไฟละว่าท่าน
ว่าจังไดก่อคะ
รถโดยสารน่ะ
อืมครับ
รถที่พอทุกไฟน่ะถ่ายอยู่นี้เขาบอกอ่ะ
ครับ
บ่ต้องย่างไปเราไปรับคนบ้านจีเล็กอยู่
อืม
ค่ะ
ไปรับคนอยู่บ้านจีเล็กอยู่แล้วเราก็มา
ครับ
บาดนี้ลาพ่อปนเหนียวอีตาปนเหนียวเด็กน้อยสองคนนั่นเหนียวหันไปไงไปเหนียวหันอันกองเห็นบอกไงเลยว่าท่าน
เขามาบอกคุณพ่อว่าให้ไปเยี่ยวหัน
อืม
แมนเหนียวหันแล้วนั่นฝนตกลิ้น
อืม
ฝนตกลิ้นเดี๋ยวมันศีรษะไปดอก
เขาว่าเด็กน้อยนั่นว่า
เขาหวังที่เขาเด็กน้อยว่า
ค่ะ
นั่นน่ะก็เลยว่าขันบนหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
บนหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
แมน
บ่หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
เป็น
แมน
เป็นเป็นเด็กน้อยผู้หญิงแม่น
จังได
ผู้ใหญ่เด็กน้อยผู้หญิงคู่หนึ่งเลย
บ่คุณพ่อ คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งเลย
แมน
อืม
อืม
คู่หนึ่งเลยเด็กน้อยผู้หญิงคู่หนึ่งเลย
ค่ะ
ครับ
เล่น
บ่หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
บัดนี้เฮียนที่ไปนอนน่ะก็สี่สองโอ้ก็เออสองสี่สองสี่
บ้านเลขที่
สองสี่บ้านที่ไปนอน
บ้านเลขที่สองสี่เออ
บ้านเลขที่สองสี่
แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะผู้หญิงสองคนก็อาจสิเป็นสี่สองหรือสี่สี่
เออ แต่ว่า ต้องมั่นใจแท้ละฮอนนี่เพราะว่ามัน มันฝันแบบแต่ว่าเหี่ยวที่เงี้ยเขาเนาะ
อืมครับ
ฝันจนได้เหี่ยวใส่เฮือนเขา
ฝันมาที่นอนเขามานอนงามๆเปียกวัด
โอ
อืม้
อีหลีเด้
จนได้เหี่ยวแตกใส่เฮือนเขา
เหี่ยวแตกใส่เงี้ยเพิ่นเลยเออขันแม่เงี้ยผู้อื่นนี่สิจะอายบักคัก
ฝันนั่น
อืม
อันนี้มันเป็นเงี้ยหลานสาวเนาะ
อืม
ครับ
นั่นล่ะ
อืมค่ะ
บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่หลานเดี๋ยวหลานสิซักให้หลานสิเอาไปซักบ่ยากบ่เป็นหยังบ่หยัง
คุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นย่างบ่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยังบ่ได้เออ
ค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อบ่เคยเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ
บ่ได้บ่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 เคยเป็นแบบนี้
อืมนี่คุณพ่อมั่นใจเพราะ
อืม มั่นใจ
เออ
ว่าคุณพ่อได้เหี่ยวใส่เฮือนเขาพร้อม
แฮง อืมมั่นใจบ้านเลขที่บ่
เออ
ฝันนี่
คุณพ่อ บ้านเลขที่เท่าใดก่อนเนาะคุณพ่อเพิ่น
บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เออ
ยี่สิบสี่เนาะค่ะ
สองสี่
อ่า
ก็บ่แน่เนาะครับเด็กน้อยสองคน
กันเนาะสองคน
อาจจะไม่ยิ่งพร้อมบัด
แม่ยิ่งพร้อม
ก็เข้ากันพอดีเป๊ะ
แต่เฮาก็ตีแม่ยิ่งนี่ อีกกรหนึ่งอีกกรณีหนึ่งแม่ยิ่งสองคนตีสี่สี่
ๆครับสี่
ค่ะ
อีก
กับ
สี่
น้ำเด็กน้อยก็สองคนก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
คุณพ่อให้มาสองสี่แล้วก็สี่สี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเลขสามคุ้มค่ะ
แม่น อ่า
ครับ
เว้าสู่ฟังเนี่ยค่ะได้ยินว่าคุณพ่อว่า เด็กน้อยอยู่ไสก็เห็นเลขที่ว่าน่ะ
แม่น กะหลานเฮ็ดหลานเฮ็ดไปนอนนั่นล่ะ กะเด็กน้อยคู่หนึ่งคือกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ยิ่งเบิดกันเขาเรียนอยู่อันนี้ของจริงเด้บ่ได้ฝันเด้นี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้ของจริงบ่ได้ฝัน ของจริงสดๆมันก็เล่นอยู่เด็กน้อย อีหนึ่งอยู่ ชั้นปสอง
ครับ
ค่ะ
อีหนึ่งอยู่อ่าอ่าอนุบาล
ครับ
ค่ะ
เออนั่นล่ะเขาเล่นน้ำกันงงงงคือกันนะเขาฝันน่ะ
คือกันกับฝันเลย
อืม
แม่นเขาเล่นเขาเขาเล่นเขาได้นี่
ค่ะ
เขาเล่นของจริงบ่ได้ฝันได้หยังของจริง
ตัวนี้ของจริง
ของจริงเขาเล่นเลยวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออว่า เขาก็เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาเล่นตามภาษาเด็กน้อยเขานั่นละอันนี้บ่บ่เป็นความฝันของ
ค่ะ
อีนี่ อีหลานโตเนี่ยหลานแท้ๆเนี่ยหลานลูกหลานสาวเนี่ย
ค่ะ
เลี้ยวไปไปต้นไม้ โอ้ยกูเห็นเลขว่าซั่น
อืม
อืม
กูเบิ่นนี่แม่กูก็เด้อว่าซั่น
โอ
อืม้
มันก็แลเบิ่นแม่เขาแม่แม่คอยเห็นอีหลาเห็นเลข
อืม
อีหลาเห็นเลข อีหลาเห็นเลขแม่เอา ไม่ใช่แม่ว่าไม่ใช่แล้วแต่ที่ตลาดออกมาเนี่ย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 นี่นาแม่นี่นานี่นาแม่นี่นาเลขนะ
อืม เพิ่นชี้ให้เบิ่ง
อืม
เออเอาว่ามันอยู่สูง
ครับ
คันว่ามันคันว่าตัวเลขอยู่สูงแม่ว่าเห็นมันก็ไปหาไม้ ไม้บักเงา
โอ
ครับ
มาเสียแม่เบิ่งนี่นะแม่นี่นะแม่เลขมานี่แม่มันก็เลยว่าเลขหยังสามตัวเลยแม่
้ อืม
สองหาศูนย์นี่แม่นี่นางงามๆเนี่ยทั้งสองคนเลยดิ
อืม
เห็นทั้งสองคน
เออนี่นะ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 ไงอีอีคู่กันกันนี่นะไม่ไงนี่นะเลข
โอ้
อืม
สองหาศูนย์
แล้วคุณแม่เพิ่นนี่แนมเห็นบ่บัดนี้
แต่ว่าแม่บ่เห็นแม่นบ่
บ่บ่เห็นผู้แม่แม่ก็บ่เห็นเบิ่งจังได
บ่เห็น
ก็บ่เห็น
โอ
อืม้
ขนาดยุคไปไม้นี่นะไปไม้ลาซีนี่นะไปไม้ลาซีนะ
โอ้มีแนวบังตาแม่ไว้เนาะค่ะให้ตาเด็กน้อยเห็น
เออ เห็นน้อยเห็น
ค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้บ่ได้ฝันเด้อ
อันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงเนาะค่ะ
เอออันนี้อันนี้เขาบอกตัวแท้ตัวคนแท้ตัวคนเป็น
ครับ
สองห้าศูนย์เนาะค่ะ
สองห้าศูนย์
เออสองห้าศูนย์
อืม
นั่น
ค่ะ
เฮียนเขากะสองทีเบอร์บ้านเลขที่เฮีย
สองสี่
บ้านเลขที่เฮือนนั่นสองสี่ที่คุณพ่อไปนอนแล้วเหี่ยวใส่ฝันจนเหี่ยวแตกเว้าง่าย
นเขา แม่น เออว่าไงเลยเนาะว่าแบบ
ครับ
ๆฝันจน
ว่าอายกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มันคือคือเรื่องจริงเนาะคุณพ่อเนาะ
คือเรื่องจริงเนาะเออ
ค่ะฝันจนเหี่ยวแตกเนาะค่ะ
เออ
ตอนแรกคุณพ่อว่าฝันปวดเหี่ยวสิไปเหี่ยวเด้เนาะ
เออที่
เด็กน้อยบอก
บ่บ่ที่แรกกันเขาถามก่อน
อืม
ค่ะ
พอไงสิไปใส่สิไปตลาด
ค่ะ
เลี้ยงของเลี้ยงน่ะ
อืม
รถที่พ่อตุกไข่ล่ะเราไปหับคนมันขี้เหล็กอยู่เดี๋ยวเราก็ขี่ออกมาจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
มานี่ว่าเฮาก็เลยว่าเวลาพ่อใหญ่ปวดเหี่ยวจังซี่นะ
ค่ะ
เหี่ยวแล้วนั่นกองหินกองหินสองกองมันไงไปเหี่ยวรถเดี๋ยวฝนตกลงมามันสิซาไปดอก
อืมเด็กน้อยบอกเนาะค่ะเด็กน้อย
อืม
เออ
สองคนบอก
แม่น
คุณพ่อก็จนได้เหี่ยวแตกอีหลี
เหี่ยวเออเหี่ยวแต่
เหี่ยวแตกใส่เฮือนบ้านเลขที่
เนี่ย นี่
สาวสาวนี้ก็บอกว่าบอกว่าชัดเจนเกินนะ
ต้องขอโทษขออภัย
เอออันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อันอันนี้อันนี้ก็บอกตามความซื่อกันนะครับคุณพ่อ
เอฟซีเนาะค่ะ
อันนี้ว่าความความจริงให้ฟังก็
เนาะครับ ครับครับ
ขออภัยเด้อ
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะต้องขอโทษขออภัยเอฟซีค่ะเพราะว่า
เอฟซีก็ได้เออบ่
ก็บ่แม่นเรื่องที่น่าอายเนาะค่ะ
เออ ครับบอกกัน
เพราะว่าทุกคนบางคนเนาะค่ะอาจ
อ่า
ครับ
สิเป็นแนวนี้อีหลีค่ะ
อืม
อาจสิฝันแล้วก็ปวดเหี่ยวอาจจะเผลอเหี่ยวก็มีเนาะค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นว่ากรณีของเพิ่นนี่เพิ่นบ่เคย
ครับ
บ่เคยเที่ยวดิ
บ่เคยเหี่ยวใส่บอนจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะ
บ่ บ่
ก็คือรอบนี้มันเข้ากับตัวเลขเพิ่นว่าค่ะ เป็นครั้งแรกเพิ่นว่าค่ะก็น่าเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันกับเพิ่นเจอเหตุการณ์จริงแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังค่ะ
อ่า
มีหยังสิเว้าต่ออีกบ่คะคุณพ่อ
ก็มีเท่านี้แล้วฝันเท่านี้แหละ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อเพิ่นก็มีแนวเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเพียงเท่านี้เนาะค่ะแล้วบ่าวทองพูนล่ะคะมีหยังสิเว้าสู่ฟังอีกบ่คะ
ครับ ก็ก็ฝันพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแล้วนะครับเนาะแนวทางนี้ดีคุณพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแล้วบ่ว่าจะเป็นตีจากความฝันก็ดีเนาะครับพ่อเนาะบ่ว่าจะเป็นเห็นจ้าจ๊ะก็ดีก็เป็นตัวเลขที่สวยงามทั้งเบิดเนาะครับเนาะก็ฝาก เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะบ่แน่ครับผมงวดนี้อาจจะมาเต็มๆของคุณพ่อก็ได้ครับผมเพราะว่าเฮาก็ตามมาหลายงวดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
เสียดหน้าเสียดหลังถุยหน้าถุยหลังนี่ครับผม
ถือหลังเสียนี่ละ
ครับงวดนี้นะครับเน้นๆเนาะคุณพ่อเนาะขอจังๆครับผมปรับก็ขอให้เข่าเนาะครับเนาะงวดนี้ขอให้เต็มๆครับคุณพ่อครับ
แม่น อ่า
ค่ะ ขอบคุณพ่อจ่อยหลายๆค่ะ ที่พ่อจ่อยบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
แม่น
ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอบคุณพ่อจ่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อจ่อยค่ะพ่อจ่อยเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะ สามคนเพิ่นว่าเล่นกันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ข้างทางเพิ่นว่าค่ะทางเมื่อเนาะค่ะทางสิกลับบ้าน แล้วคุณพ่อก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะและเหตุการณ์จริงคุณพ่อก็เจอหลานน้อยเพิ่นค่ะสองคนเป็นผู้หญิงคือกันเนาะค่ะ เห็นเลขว่าซั่น เห็นเลขสามโตว่าซั่นอยู่เทิงต้นไม้ว่าซั่น เอิ้นแม่ไปเบิ่งว่าซั่น แม่ก็บ่เห็น แนมจั่งใดก็บ่เห็นแต่หลานน้อยนี่ ก็ซี้ให้แม่เบิ่งว่านั่นเด้ตัวเลขนั่นเด้ตัวเลขสามโตว่าซั่น แต่แม่เบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นหลานน้อย เห็นเทิงสองคนว่าซั่นเว้าคือกันเบิดทั้งสองคนซี้ขึ้นไปเทิงต้นไม้บอกว่าเลขสามโตอยู่เทิงต้นไม้ แล้วพ่อจ่อยเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะเลขสามโตก็คือสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์เป็นเลขหลานน้อยเห็นบนต้นไม้เนาะค่ะ หนึ่ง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 เป็นเลขตีจากฝันค่ะเด็กน้อย น้ำหนึ่งพ่อจ่อยเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเด็กน้อย มีสองคนกับสามคนค่ะ เด็กน้อยสามคนนี่เป็นในความฝันค่ะคุณพ่อเห็นในความฝันแต่เด็กน้อยสองคนนี่ ในความจริงเนาะค่ะเป็นหลานน้อยของพ่อจ่อยพ่อจ่อยก็เลยให้มาเป็นหนึ่งหนึ่งค่ะเลขสองโตตีจากฝันค่ะสี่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 เป็นเลขตีจากฝันค่ะเด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะน้ำสี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นสี่สี่ค่ะ เลขตีจากฝันอีก ขุมหนึ่งเนาะค่ะสองสี่สองสี่นี่เป็น บ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่ที่พ่อจ่อยนี่เพิ่นไปนอนเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อจ่อย เพิ่นได้เหี่ยวใส่บ้านเลขที่นำค่ะ เหี่ยวใส่บ้านหลังนั้นเนาะค่ะที่มีบ้านเลขที่สองสี่ค่ะพ่อจ่อยก็เลยว่าสองสี่ก็ติดไว้นำค่ะกันไว้เพราะว่าพ่อจ่อยบ่เคยเหี่ยวใส่ เฮือนหรือว่าเหี่ยวใส่บอนจักเทื่อเนาะค่ะแต่ว่านี่พ่อจ่อยเพิ่นไปต่างถิ่นแล้วไปเหี่ยวใส่บ้านหลังนั้นค่ะนอนหลับฝันล่ะ ไหลเนาะค่ะ ลอยเหี่ยวใส่ที่นอนค่ะ บ้านเลขที่สองสี่ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อจ่อยค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในวันใหญ่กับพ่อจ่อยเบิดสุขุสุขคนค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ